สวัสดีจ้า ยายณีเคหะเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บอีกแล้วจ้ะนี่จ้าตำบักหุ่ง ใส่ปลาร้านะจ๊ะแล้วก็มีกุ้งลวกมีปลาทอดปลาดุกทอดแล้วก็มีผักเครื่องเคียงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อแล้วก็ผักกั้นจ่องจ้ะผักกั้นจ่องนี่จ้ะมีผักค้าน้ำเด้อจ้ะเด้อผักค้าผักบุ้งจ้ะสารพัดผักมีขนมจีนด้วยขนมจีนด้วยจ้ะนี่จ้ะมาเด้อจ้ะเด้อตำถาดบางใหญ่หนึ่งจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อเอาลุยเลยจ้า อุ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซิมก่อนซิมก่อน ตรงเลยจ้ะ เอามือเลยจ้ะเด้อ ลุยมือเด้อ สุดยอดปลา แซ่บ ทำไมต้ม มาจ้ะเด้อ กินกันจ้ะเด้อ แซ่บตำเองจ้ะ มือเลยเด้อ มือลุยเลยจ้ะ คิดอย่างบอกเลยจ้ะเมนูเลยจ้ะเด้อ บักหุ่ง ปุ้น กุ้ง กุ้งลวก สด น้องเปลือกเลย หวาน หวานดีดี ผักกันจอง เจอตลาดมื้อเช้า ร้านลาวมาขาย เข้าตำบักหุ่งดีดี ตรงเลยจ้ะ ผักบุ้ง ไม่ คืออย่างบอกอาหารเช้ามื้อนี้เด้อ แซ่บ ข้าวปุ้น วุ้นเส้นสด ปลาดุกทอด แซ่บหลาย ปลาข่าม่วนเลยจ้ะ แซ่บ ใบหอมเปรย์ ได้เบิดจ้ะอาหารอีสาน แซ่บ กุ้ง เปลือกอ่อน หวานหวานตำบักหุ่ง ตรงเลยจ้ะ แซ่บ ปลาขาอ่อนอ่อน แซ่บหลายกินกันได้เด้ออาหารเช้ามื้อนี้เด้อ เมนู จ้ะ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น <laughs> เข้ากันดีดีเด้อจ้ะเด้อมากินกันเด้อ ตำเองกินเองจ้ะมนุษย์แม่บ้านได้นี่แค่ฮะ ปลา ดุก ข้าวเหนียวจังหน่อย ข้าวเหนียวนั่นไหล เดี๋ยวมันแห้ง ตรงเลยจ้ะ ตรงเลย ครับ กุ้ง แซ่บหลาย ตำบักหุ่งพ่อค้าเขากันดีๆนะ แซ่บแซ่บ นี่ มีตอนปลาแดกสติกนะ <laughs> มาจ้ะเด้อขอโทษขออภัยไผบ่กินปลาแดกดิบเด้อตรงเลยจ้ะ แซ่บนัว ปากกะดี แซ่บอีหลี เนี่ยอาหารอีสานเฮาเนาะ ม่วนใจเลยจ้ะ แซ่บผักคะ น้ำมันน้ำ กุ้ง กุ้งกับหวานหวาน หัว ตรงแล้วจ้ะ แซ่บหลาย ผักกันจอง เจอตลาดเมื่อเช้านี่งามมาก ยอด ขอข้าวเหนียวนิดนึง ข้าวเหนียวก็ตำปลาแดกสีก ตรงเลยจ้ะ <laughs> แซ่บหลาย ผักขาอ่อนๆ ผักขาล่าง กับ มาจะเด้อกินกันเด้อวันนี้เด้อไปกินอย่างบ่ออกเมนูยานีเด้อเคหะเด้อ ส้มตำ ปลาดุกทอด ลวกกุ้ง ผัก ผักหลายๆ ผัก แซ่บ ตรงเลยจ้ะ ปลาดุก แซ่บ เข้ากันดีดีตำบักหุ่ง ตรงเลยจ้ะ ผักบุ้ง บุ้งนา แซ่บ สุดยอดจ้ะ แซ่บแซ่บ กุ้ง แซ่บมาก เด้อจ้ะเด้อ กินกันเด้อ แซ่บดีตำบักหุ่ง กุ้งลวก ปลาดุก ขนมจีน เมนูนี้ขอเสนอจ้ะเด้อยายนี่แค่หะ น้ำมันก็อ่อนๆ เต็มเป่าเลย สุดยอด แซ่บกับแซ่บ กินกันได้จ้ะแซ่บ ไม่ยอมเห็นปะ ตำบักหุ่ง <laughs> รับหลายบ่ได้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สุดยอด แดดละชิ้นหนึ่ง ปากก็ดี ใครบ่กินขอโทษขออภัยจ้ะเด้อ ปลาแดกดิบแซ่บ กินกับหน่อไม้ เข้ากันดีดี เมนูนี่จ้ะเด้อ ใครคิดหยังบ่ออกเด้อ ส้มตำ อันนี้ นี่ฮะ เฮ็ดเองกินเอง มนุษย์แม่บ้าน แซ่บอีหลีจ้ะ สิบอกให้ นี่เมนูนี่จ้ะเด้อ หลายอีหลี เหลือไว้หน่อยหนึ่ง ใครชอบคลิปนี้จ้ะ เจนี่เคหะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องยูทูบคนใหม่นะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป เฮ็ดอาหารให้ท่านผู้ชมได้ชมนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส้มตำ กุ้งลวก ปลาดุกทอด ผักเครื่องเคียง แซ่บอีหลีจ้ะ เบิดเลยจ้ะ เหลือแค่นี้เลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บเด้อ สิบอกให้